หนึ่ง สอง สาม
เราต้อง plan ดีๆอ่ะถ้าเราจะเอา 650 มันเป็นเรื่องยากที่เราจะกะเกณฑ์คะแนนแบบครึ่งๆ ฟังเรากะไว้ 325เงี้ย อ่าน 325 ถ้าเราแบ่งอย่างเงี้ยยาก น้องลองถามเพื่อนน้องที่สอบผ่านหรือได้คะแนนสูงสิ ส่วนมากเขาได้ listening หรือ reading มากกว่ากัน 80% จะตอบได้เลยว่าเป็น listening นะ มันมีสิ่งเดียวที่ต้องระวังเลยคือมันไม่มีเวลาให้เราคิดครับ เมื่อกี้น้องฟังลองสังเกตดูนะครับ ส่วนมากน้องได้ยิน แล้วน้องก็ลองแปลในหัว แล้วน้องก็เริ่มเข้าใจแล้ว มันก็ไปอันต่อไปแล้วเขาจะไม่มีเวลาให้เราคิดครับ อันนี้คือความอันตรายเลย มาไล่กันทีละ part ครับ part แรก part รูปภาพ พี่ทำสรุปคำศัพท์ใน part แรกมาให้ คือคัดมาจากข้อสอบ TOEIC จริงๆเลย เวลาน้องฟังไม่ทัน เวลาน้องหลุดฟังยาวๆ สาเหตุส่วนใหญ่มันมาตั้งแต่น้องแบบฟังสั้นๆ แล้วหลุดแหละ เพราะฉะนั้น part เนี่ยเป็นตัวชี้ชะตาคะแนน listening ของเรานะครับ ขอน้องในซูมคนหนึ่งนะครับ คุยกับพี่หน่อย น้องครับ เดี๋ยวพักเที่ยงนะ ตอนเที่ยง
What would you like to eat ได้ไหมคะ
ใช่ เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลย 1 ถามพี่กลับ กินอะไรดีครับ